สมชาย
อันนี้ซื้อว่าอย่างจำบ่ได้
ไหนข้าวสุเอ่ออ๋อเอ่อน้ำข้าวน้ำข้าวตาเขาจะเป็นแบบนั้นจะเช็ดตลอดอุ้ยรับเล็บรับเล็บ มีรับเล็บอีก
พี่สมชาย
รับเล็บ เอฟ ซี จากอเมริกาใช่ไหมคะ
ค่ะ
จากอเมริกานะคะมาเยี่ยมคุณนุชกับคุณเจลี่
เจอรี่
โอ้ มามาแบบว่าไม่มีเบอร์โทร ไม่มีไลน์ มาแบบ ถามเอา
ค่ะ
เก่งมากเก่งมากๆเลยสุดยอดเลย
อันนี้เอ่อเอ่อ
อันนี้อ่าอะไรนะบุญส่งค่ะ
บุญซอง บุญซอง
บุญส่ง
<laughs> See, they love you. They not even come and say hi to me.
That's because I introduced you, cat.
ดูดูดูสมชายรับเล็บ <laughs> ไม่ใช่ที่รับเล็บลูก รองเท้าคุณลุง เอ๊ะรองเท้าคุณลุงลูก
Yeah, cutie.
ชื่อไม่ได้
อันนี้ตะวันอ๋อไม่ใช่ตะวันพูดผิดอุ้ยขอโทษขอโทษ
อ๋อ ตะวันไปแล้วตะวัน
อันอันนี้ปลาทูค่ะ
ปัดทู
ปลาทู
อันนี้อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมคะที่ชอบเล่น
ใช่ใช่ใช่นี่ดวงเด่น ชอบเล่น ปลาทู
ปัดทู เอ่ออันนี้ที่ที่เป็นหอมๆนะคะที่เป็นหอมๆโอ้ลูกนี
ดวงดวงเดือนใช่ที่ผอมๆใช่ค่ะ แตงกวา
้ แตงกวา
อันนี้แตงกวา
แตงกวา ตัวใหญ่มาก
แตงกวาแล้วก็แม่แก้วตา
แตงกวา This เอ่อแตงกวา the name
เขาจะเอาไปทิ้งป่า
แตงกวา
I don't know what that means.
อ่ะ
The this cat people just show out in the wood somewhere and then she she take her in and then help her.
ลุงปุ้น
ลุงปุ้น ลืมตา ลุงปุ้น ลุงปุ้น
แกเล่นกับแมวเป็นเนาะ
ค่ะเขาเขาเคยมีแต่ตอนนี้ก็มีแมว
อ่า
แมวชอบเขา
อ่า
She's doing what uh, Cheyenne does.
เออดูแม่แก้วตา <laughs> กระโดดก้นใหญ่เลย
อยู่บ้านก็มีตัวหนึ่งแต่ก่อนมีสองตัวตัวหนึ่งก็เสียไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านก็เป็นลายแบบนี้
อ่า
ลายลายสลิป อันนี้อันสายสายฟ้าสายสาย
อันนี้อันนี้อ่าขวัญใจค่ะอันนี้ขวัญใจทหารขุดขวัญใจยายตัวแสบของเรานั่นแหละยายตัวแสบ
ตระกูลสับ ขวัญใจ ขวัญใจ ขวัญใจ
ขวัญใจยายตัวแสบ
อันนี้แล้ว
เมื่อกี้เขาเจ้าจะออกจาก
โอ้ยพระเจ้าโดน
ประตูก็เลยก็เลยใส่กรงไว้เมื่อกี้เขาจะออกไป
โดนรังแกเหรอ
โดนรังแก ก็เลย
อ๋อ
เมื่อกี้เขาจะออกไปก็เลยใส่กรงไว้ก่อนเดี๋ยวเขาหลุดออกไป เดี๋ยวไปทะเลาะกับพี่เขาอีก พี่เขาจะแกล้งเอาสงสาร
อันนี้บ้านชายทะเล
ไปไป
ไป
ดูดูดูนำทางนำทาง นำทางมาเลย
มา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 
<laughs> เออ
โอ้ มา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 
ค่อยๆเดินนะคะ
เอ้าเขาไปใส่เหรอ โอ
นี่นี่ไผ่ทอง้ไผ่ทองนำหน้าไผ่ทองกับน้องพลอยนำหน้า
ไผ่ทอง
เอ๊ะ ไผ่ทองกับน้องพลอยนำหน้าเหรอลูกโอ้
ไผ่ทอง
ไผ่ทองลูก
ดมเอามาดมเอา
ดมลูกดมมือแล้วดมมือแล้ว
มามามาเอามาดมเอามาดมเอา
กลัวกลัว
เอาเอา เอาไปไหน
กลัวหรือเปล่าลูกกลัวหรือเปล่า
ไปไหน เอา ไม่เป็นไร
ดูดูทางโน้นก็เดินนำหน้าลุงปุ้นก็เดินนำหน้าดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร This that one is uh she blind that one.
กลัวไผ่ ทองกลัว
Be careful.
Well, she ain't blind. She do know what's coming.
พี่ต้มพี่ต้มมาแล้ว
She went right around him.
พี่ต้ม
โอ้ย พี่ต้
พี่ข้าวต้ม
ม พี่ต้อม มานี่แล้ว พี่ต้อม This pretty this one.
เอ้ยพี่ต้มน่ารักมากเลย
โอ้น้องเพชร
น้องเพชร อันนี้น้องเพชรน้องเพชร
โอ
กับพี่ต้ม
้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดู ดูแม่แก้วตากับถั่วพูเอ้ยแม่แก้วตากับแตงโมเอ้ยไม่ใช่เอ่อปลาทูพูดผิด
โอ้ ยลูก
แม่แก้วตากับปลาทู
โอ้ลูก
วนเวียนใหญ่เลย น้องเพชร
โอ้น้องเพชร
แก้วตาปลาทู พี่ต้ม
เอา ได้เอ่อเอ่อ ชินจัง
อ่าใช่ค่ะชินจังอ๋ออันนั้นอิคิวซัง
โอ้ยคิวจัง
อิคิวซัง อุ้ยเก่งอ่ะแฟนพันธุ์แท้เลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
แฟนพันธุ์แท้เลยแบบ โอ้เก่งมากเก่งตรงที่ว่าขับรถมาได้เนี่ยเก่งมากๆเลย
อืม
เก่งสุดๆเลย
โอ้ ยดมอะไรโอ้
โอ้ยน้ำเพชรเพชรลูกหอมหอม
ย หอมหอมหอม
หอมเออ เพชรเก่งจังเลยลูกหอม
โอ้ ยหอม พี่ต้อม มานี่แล้วโอ้ โอ้ยเงียเตียเนอะ
สุดยอดสุดยอดเลยแบบ
She's friendly.
อบเอาเนาะ
อบอ้าวฝนจะตกค่ะ
อืมน้องเพชร
ฝนจะตกเนี่ย แม่ลูกก็กินน้ำ
อันนี้น้องมีโอ
แม่ มีโอค่ะ
มีโอ โอเค อืม
มีโอ ถ้าเป็นข้าวนึ่งนี่ไม่ได้เลยข้าวนึ่งหนูอยู่ในกรงนู่นข้าวนึ่ง
อ๋อ
ถ้าข้าวนึ่งนี่เขาจะกัดปั๊บเลย
พี่เล คนหนึ่งโอ้
โอ้ยดูดูดูน้องเพชร
ย
น้องน้องเพชร
หอมเหรอ
น้องเพชรขี้อ้อน พี่ต้อม
โอ้ยลุงปุ้น
น้องปุ้นมาแล้ว
ลุงปุ้นขนเกิดขึ้นแล้ว
<laughs> เกิดแล้ว
You want to sit? Oh, here.
It's all wet.
No, the chair there if you want.
มารับแขกกันใหญ่เลย มีพ่อพ่อแม่มาจากอเมริกา ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีไลน์
โอ้
แต่มาด้วยที่อยู่ มีที่อยู่
ค่ะ
ถามเข้ามาเรื่อยๆ มาเก่งมากๆ สุดยอด โอ้โห ของความที่เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นะคะ แบบว่าตั้งใจจะมาหานะคะ แม่เกียงก็ไม่เห็นคอมเมนต์ แม่เกียงไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ มัวแต่ยุ่งๆอยู่ แค่คอมเมนต์ไว้อย่างเดียวว่าจะมาว่างั้นนะคะ
You're a real friendly one.
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาหาน้องๆ
ค่ะ อืม
ดูน้องๆก็โอ้ยไม่ตื่นกลัวไม่อะไรเลยดู ดูไม่กลัวเลย
มีโอ
อืม ลุงปุ้นลุงปุ้นมอง ลุงปุ้นสงสัย มองใหญ่เลย ดูดูสองคนนั้นก็ไปเฝ้าดู
ลุงปุ้ น
อันนี้อันนี้ข้าวนึ่งนะคะ ระวังนะ คนนี้ข้าวนึ่ง้นะ
โอ อันนี้นี่ให้ดมเฉยๆใช่ไหม
ให้ดมนะ ให้ดมเฉยห้ามลูบนะคะ
ค่ะค่ะ
ข้าวนึ่งเพราะเขาตบตบอย่างไว แล้วก็ฉี่อย่างไวด้วย
โอ้ฉี่ใส่คน
ใช่ เวลาแม่นั่งอยู่บางทีฉี่ใส่ระวังค่ะ ระวัง ฉี่อย่างไว ข้าวนึ่ง
อืม
ดูลุงปุ้นลุงปุ้นนั่ง <laughs> นั่ง นั่งคุย <laughs> นั่งคุยกับคุณลุง
อืม
คุณลุงฝรั่ง
ลุงเจอรี่
ลุงเจอรี่ นั่งคุยกับคุณลุงเจอรี่เหรอลูก
ลุงปุ้น โอ้ยแม่กับลูกนี่
แม่กับลูกเขารักกันมาก
โอ้ยังกินนมอยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ยังกินนมอยู่
She she still uh suck the
Mm.
she grow
Yeah.
อายุเยอะแล้วยังยังกินนมอยู่
อายุ
ปลาทู
Hasn't been weaned yet.
ปลาทูโอ้สองแม่ลูกเออสองลูก
สามใช่ใช่น่ะไปอีกคนหนึ่งแล้วน่ะ
สาม
โตมากอายุปีกว่าแล้วนะ
อ่าปีกว่าแล้วยังกินนมอยู่
ปีกว่าแล้วจะสองปีแล้วมั้ง ยังกินนมอยู่
ค่ะ โอ้พี่
ดูดูปลาทูขึ้นไปปลาทูขึ้นไปด้วย
His name is ปลาทูปลาทู
ปลาทู
โอ้ยลุงปุ้น โอ้ยมานี่แล้ว
อะไรลูกอะไรลูก
He's ลุงปุ้น
อะไรลูกอืม
โอเค
<laughs> เลยพากันไปนั่งเฝ้า สองท่านนี้มาจากอเมริกานะคะ คุณนุชและคุณเจอรี่นะคะ มาจากอเมริกาแล้วก็มาที่ขอนแก่นนะคะ คุณนุชเป็นคนขอนแก่นค่ะ แล้วก็ไม่มีไลน์คุยกันด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรก็ไม่ได้โทรด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเบอร์โทรของต่างชาติก็เลยไม่โทรมานะคะ แล้วก็ได้มีแต่ที่อยู่นะคะ ก็เขาไม่โทรมาเลยนะคะ ไม่โทรมาเลยมีแต่คอมเมนต์ไว้ว่าจะมาหาแม่เกียงกับลูกๆนะคะ ก็เลยไม่รู้แม่เกียงก็ไม่รู้ว่าจะมาด้วยซ้ำนะคะก็แม่เกียงไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พอมาถึงหน้าบ้านก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี มาหา น่ารักมากเลยนะคะ ขับรถมากันนะคะ แล้วก็มาถึงก็ได้มาเล่นกับเด็กๆ มาดูเด็กๆนะคะ แล้วท่านก็ได้ให้ค่าอาหารเด็กๆไว้ด้วยนะคะแม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะ คุณนุชและคุณเจอรี่นะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ขอให้ท่านในครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนันุชลองพูดสิลองพูดแม่สิ
แม่
เอ๊ะนะ
พี่แป้ง พี่แป้ง
เอ๊ะ
แม่
Does she have to keep this one away from the other cats?
เอ๊ะ เก่งมากเก่งมาก
Yeah.
เก่งมาก
Sometimes when she hold it. เศษเอ้ย เป็นยังไงบ้าง วิเศษ วิเศษเอ้ย พูดหน่อยสิ วิเศษ วิเศษเอ้ย
เอาพยายามจะตอบโต้
<laughs>
พยายามจะตอบโต้นะคะ
วิเศษเอ้ย
แม่ดิ
วิเศษ แม่เอ้ยแม่
อืมง่วงก็ง่วง
อ๋อ
อยากคุยก็อยากคุยดูสิเนี่ย มนุษย์อุตส่าห์มาเยี่ยมนะลูกนะ มาตั้งไกลเลย มาโดยที่ว่าไม่มีเบอร์โทรด้วย ไม่มีไลน์ด้วย เก่งมากๆเลย มาหาจนเจอ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆครับ ที่มาหาวิเศษจนเจอครับ อืม มาจากแดนไกลมาหาจนเจอ หลับอีก <laughs> แม่ แม่ <laughs> หลับตาคุย
หลับตาแต่ยัง ยังคุยอยู่